ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น skin เอลสูนะครับเนาะ Demonic Creation นะครับเนาะนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะให้ตัวนี้ไปด้วยนะครับผม เนี่ยผมจะให้ตัว โฮป อะไรวะเนี่ยนี่แหละ skin limited นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์2ลิงก์นะครับไว้ด้านล่างเนาะนะครับผม แต่เดี๋ยวผมจะทดลองแค่ตัวเอลสุสีฟ้าเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวจะทำไมถึงเอาให้2ตัวเผื่อบางคนชอบอีก skin หนึ่งนะครับจะได้ทำเป็นคลิปเดียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ เดี๋ยว map HD เวอร์ชัน2ก็เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้แหละนะครับผมกำลัง เอาลงอยู่นะครับกำลังสมัครเน็ตอยู่ไอเน็ตหมดพอดี <laughs> นะครับผม นี่ เดี๋ยว วางแท็บก่อน ก็ซูมนะครับ ulti ก็โอเคนะครับปกติเนาะ เดี๋ยวให้ไปสอง skin เลยเอาทำไมไม่ยิงวะ <laughs> ผมเล่นเอลสูไม่เป็นนะผมสาย fighter นะครับ โอ้ skill 2นี่มันยิงไกลเนาะ skill 1นี่มันวาง trap เนาะ เข้าใจแล้วครับ ulti ทีก็ถอยอ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เอลสูเนาะ test แล้วเล่นแล้วนะครับแต่คือมันเอาคลิปลง มันนานอ่ะเพื่อนๆถ้าคลิปแบบคลิปยาวอ่ะมันเอาลงบางทีบางคลิปแบบเป็นชั่วโมงเพราะว่าเน็ตผมมันแค่ เน็ตไอ4 เมกเองนะครับ มันก็เลยมันเอาลงนานเนาะ
You have defeated
มันไม่ได้เอาลงผ่าน Wi-Fi นะครับ
enemy.
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเอลสุผมเอาไปเล่นแล้วแหละ test แล้วแหละผ่านแล้วนะครับผมเพื่อนๆเอาไปเล่นได้นะครับ ไม่หลุดนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ